ยินดีต้อนรับสู่ตำหนักหมอดูไพ่ทาโร่ทำนายไพ่ยิปซีรายวันรายสัปดาห์รายเดือน และดูไพ่ยิปซีแบบแรนดอมทำนายไพ่ยิปซีรายเดือน เดือนตุลาคม 2568 ทำนายไพ่ยิปซีรายเดือนเดือนตุลาคม 2568 สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี ภาษาไทยบวกภาษาอังกฤษ การทำนายไพ่ยิปซีรายเดือน คนเกิดวันพฤหัสบดี 1-31 ตุลาคม 2568 ความรักไพ่ The Empress บวก Two of Cups เดือนนี้เต็มไปด้วยความรักและความกลมกลืน คนโสดมีโอกาสเจอคนที่อบอุ่นดูแลเก่ง ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์หวานชื่นอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับครอบครัวหรือการมีบุตร การงานไพ่ The Emperor บวก Three of Pentacles งานก้าวหน้าจากการทำงานร่วมกับทีม ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เป็นเวลาที่เหมาะในการแสดงความสามารถและได้รับการยอมรับ การเงินไพ่ The Sun บวก Six of Pentacles การเงินสดใสอาจได้เงินจากการช่วยเหลือผู้อื่นหรือจากบุญเก่าที่ทำไว้ มีคนยื่นมือมาช่วยในยามจำเป็น สุขภาพไพ่ Strength บวก Ace of Wands สุขภาพแข็งแรง มีพลังพร้อมสำหรับสิ่งใหม่ๆ ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ แก้ไขได้ไม่ยากคำแนะนำประจำเดือนจงให้ความสำคัญกับความร่วมมือและความสัมพันธ์ ใช้อำนาจหรือความเป็นผู้นำอย่างมีเมตตา โฉลกคำทำนายสีมงคล สีเหลือง สีทองเลขนำโชค 4 8 19 28 คำเตือน อย่าเผด็จการเกินไปการปรับตัวและยืดหยุ่นจะทำให้ทุกอย่างราบรื่น Tarot Monthly Reading Thursday Born October 1-31 2025 Love The Empress บวก Two of Cups A month of love and harmony Single may attract someone nurturing and warm Couple will enjoy closeness, romance, and possibly news of pregnancy or family blessing Career The Emperor บวก Three of Pentacles Leadership and teamwork bring progress Authority figure support you Great time to showcase your skill and gain recognition Finance The Sun บวก Six of Pentacles Financially favorable month Gain through generosity and support Money come from good karma or past effort Health Strength บวก Ace of Wands Vitality is strong Energy for new project and personal wellness Minor issue may arise but are easily managed. Advice of the month Embrace cooperation and nurture relationship Show leadership with kindness and balance Fortune Hint Lucky color Yellow Gold Lucky number 4 8 19 28 Warning Avoid being overly controlling Flexibility strengthen bonds ขอสื่อสารความเข้าใจ ตำหนักหมอดูทาโร่ทำนายไพ่ยิปซีรายเดือนและรายสัปดาห์ และการสุ่มไพ่แรนดอมทำนายพิเศษ ใช้วิจารณญาณในการฟังและควรเชื่อเพื่อสร้างสรรค์ในทางที่ดี ให้เป็นแนวทางชีวิตได้แต่ไม่ควรงมงายจนทำให้ตนเองทุกข์ใจ ขอให้มีความสุขกับการรับฟังตามความเหมาะสมอย่างงมงาย ขอบคุณที่กดติดตามและเข้ามารับฟังขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ